สวัสดีค่ะ สวัสดีคริสต์มาสและก็สวัสดีปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะคะ แล้วก็สวัสดี FC และก็พี่ๆเพื่อนๆน่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเราเช่นเคยนะคะ ทางช่องของเรานะคะ ก็มีเรื่องราวอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่ 9 แล้วก็เรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ ภายในประเทศของเราให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะ เราจะมาดูข่าวดีที่รัฐบาลนะคะที่ให้กับประชาชนนะคะ ก็คือ 1 ฟรีทางด่วนตั้งแต่วันที่ 30 ถึงวันที่ 3 นะคะ โดยเส้นทาง ที่มีการ ไฟเขียวนะคะ ไม่ต้องเก็บค่าทางด่วนของเรานะคะ นั่นก็คือเส้นทาง สายมอเตอร์เวย์นะคะยกเว้น ค่าผ่านทางด่วนพิเศษบูรพาและก็กาญจนาภิเษกนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะสำหรับโครงการดีๆนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะมีให้เรานะคะ ซึ่งตอนนี้ยังรออนุมัติอยู่นะคะ ก็มีอยู่ 3 โครงการนะคะสำหรับ ของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้ที่รัฐบาลให้เราในปี 65 นะคะ นั่นก็คือมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือผ่อนดีมีคืนนะคะ มีวงเงินตั้งแต่ 1,000 บาท อันนี้ก็ยังรออนุมัติอยู่นะคะคนละครึ่งเพจ4นะคะ วงเงินให้เรา 3,000 บาทนะคะ ตอนนี้ก็ยังรออนุมัติเช่นกันนะคะ แล้วก็ชอบดีมีคืนนะคะ วงเงินตั้งแต่ 30,000 บาทถึง 50,000 บาทนี่ก็ รออนุมัตินะคะ ซึ่งก็เป็นเพจดีๆสำหรับ เรานะคะ ชาวไทยทุกคนนะคะ ซึ่งรัฐบาลเขาตั้งใจมอบให้เรานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอนุมัติหรือเปล่านะคะสำหรับโครงการ 3 โครงการนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะทุกๆท่านนะคะ FC บางท่านก็อาจจะได้รับโบนัสของขวัญนะคะ ไปพร้อมๆกันตั้งแต่วันที่ 25 แล้วนะคะ ก็ขอให้เก็บกักตุนไว้นะคะ เพื่อเอาไปใช้จ่าย สำหรับที่บ้านเรานะคะ ซื้อของฝากของขวัญให้พ่อแม่พี่น้องของเราที่รออยู่ต่างจังหวัดนะคะสำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะสำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ยังมีเรื่องราวของการเคาน์ดาวน์นะคะ ซึ่งในกรุงเทพเราก็หรือในต่างจังหวัดนะคะ บางพื้นที่ก็อาจจะมีการยกเลิกไม่มีการจัดนะคะ แต่ก็แล้วแต่ดูสถานการณ์นะคะ ส่วนในกรุงเทพนี่เขายกเลิกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเรื่องโควิด -19 นะคะโอไมครอนนี้ก็ยังระบาดขึ้นทุกวันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ติดเชื้อเริ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งการติดเชื้อนี้นะคะก็เริ่มมาจากที่ว่าเราไปแสวงบุญกันนะคะที่ ต่างประเทศเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญ5 บาท นะคะนี่ก็คือลักษณะของเหรียญ5 บาทเราดูชัดๆนะคะส่วนเหรียญ5 บาทปีนี้นะคะเราก็ได้มาจาก FC เช่นกันนะคะสำหรับเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช2546นะคะซึ่งก็เป็นเหรียญ5 บาทแบบเก่ารุ่นหนานะคะซึ่งก็ลักษณะยังดูสภาพตรงขอบนะคะตรงรูปร่างนะคะ รูปร่างหน้าตาก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะคะสำหรับเหรียญปีนี้นะคะ ความสมบูรณ์ก็โอเคถือว่าระดับดีมากเลยนะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันนะคะลักษณะของเหรียญนะคะก็เป็นเหรียญกระสาบนะคะ เหรียญกระสาบโลหะซึ่ง ตรงเหรียญ5 บาทนี้นะคะจะมีความพิเศษก็คือจะมีขอบ2สีนะคะนั่นก็คือสี ทองแดงและก็สีเงินนะคะตรงขอบจะมีอยู่2สีนะคะซึ่งก็ เป็นเฟืองรอบนะคะสำหรับเหรียญ5 บาทนะคะส่วนเหรียญ5 บาทปีนี้นะคะก็จะเป็นแบบเก้าเหลี่ยมซึ่งมีเหลี่ยมอยู่ด้านในนะคะซึ่งแต่ก่อนนี้เราก็จะมีแบบเหลี่ยมอยู่ด้านนอกแต่ตอนนั้นเรายกเลิกกันไปแล้วนะคะสำหรับเหรียญที่อยู่ด้านนอกนะคะเรามาเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทน กลางเหรียญนะคะก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ทางด้านซ้ายมือก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะคะเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็ยังเป็นความสวยงามของพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะคะสำหรับเหรียญ5 บาท ด้านบนก็จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีปีพุทธศักราชที่จะทำเหรียญนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเลขบอกราคาซึ่งก็มีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกนะคะโดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะเรามาดู ตรงยอดพระอุโบสถกันนะคะส่วนตรงยอดพระอุโบสถนี้นะคะเขาจะอยู่ชิดทางยอยักษ์นะคะ จะอยู่ทางยอยักษ์เยอะนะคะส่วนพระอุโบสถของวัดเบญจมาบพิตรนี้นะคะนี่นะคะ สังเกตไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญ5 บาท เรามาดูขนาดของเหรียญ5 บาทกันนะคะขนาดของเขาก็จะอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรนะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ 7.5 กรัมนะคะยอดการผลิตสำหรับเหรียญ5 บาทปีนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 182,000 เหรียญนะคะสำหรับเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช2545 นี้นะคะ 2546 นี้นะคะก็จะอยู่ที่ 182,000 เหรียญซึ่งนับว่าน้อยมากเลยนะคะเมื่อเทียบกับปีอื่นๆที่มีการผลิตนะคะจึงทำให้เหรียญนี้นะคะมีราคาที่เขาประเมินเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนนะคะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะตอนนี้นะคะซึ่งก็เป็นเหรียญ UNC นะคะณตอนนี้ก็น่าจะมีราคาสูงอัพถึง 2,000 หรือถึง 3,000 นะคะก็แล้วแต่นะคะความพิเศษของเหรียญแต่ละเหรียญด้วยส่วนมากนะคะเหรียญ5 บาทจะพบความพิเศษหรือความผิดปกติในการผลิตน้อยมากนะคะสำหรับเหรียญปีนี้เพราะเนื่องจากว่าพิมพ์ของเขานะคะจะมีความสมบูรณ์มากกว่าเหรียญทุกเหรียญที่มีการผลิตออกมานะคะซึ่ง เหรียญ5 บาทนี้ก็จะมีอยู่2พิมพ์นะคะก็จะมีอยู่แบบพิมพ์ตื้นพิมพ์ตื้นแล้วก็พิมพ์ลึกนะคะเราก็จะดูลวดลายนะคะได้ชัดเจนขึ้นนะคะแต่ละพิมพ์ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะในคลิปหน้านะคะเราจะมาดูความแตกต่างของแม่พิมพ์แต่ละแม่พิมพ์ของเหรียญ5 บาทกันนะคะสำหรับเหรียญ5 บาทปีนี้นะคะซึ่งเราก็เคยประกาศรับซื้อไปแล้วนะคะสำหรับเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช2546 นี้นะคะซึ่งเราก็ได้ทำการปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอแจ้ง FC ทุกท่านได้รับทราบกันไว้ณที่นี้ด้วยนะคะยังไงนะคะใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะเดินทางปลอดภัยระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือการใช้ชีวิตในประจำวันของเรานะคะก็อย่าลืมใส่แมสเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปตลอดนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราอย่าใช้ห้องน้ำสาธารณะนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะก็ขอให้หลีกเลี่ยงนะคะถ้าอยู่จะถึงบ้านแล้ว 2-3 กิโลก็กั้นไว้ไปใช้ที่บ้านเรานะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ